มาจากกวางย่าวคุณจำลองต้องแต่งตัวเลยที่นี่
บ่แม่น
บ่
มันไกลอยู่เหลืออยู่
เลา เลา
เว้าไม่ก็น่ะตรวจไหม
หลายหนึ่ง
เลา
คุณหมอลองตรวจเบิ่งคุณหมอ
ตรวจไหม ตรวจตรวจไหม
กวางย่าวเราก็ว่าไรตีว่าไรตีจากเพลงหนึ่งดิสี่เพลงหนึ่ง
เลาสิเจ็บคอ
มันไกลอยู่มันทันอยู่
เอ
ตรวจไหม
คุณหมอ
ครับ
คุณ
โอ้จะคุณ
อ่าเบิ้ง
จำลอง
จำลอง
อ่าเบิ้งตรวจไหม
อ้าปากมึงไหมก็ดู
อ้าย
อ้าปากดูหน่อย
แลบลิ้น
อ้าดีๆกว้างๆอุ๊ยอย่าทำแบบนี้หมอเสียวนะ
เออ หมอเสียว
เละ
อ้าดู
สาคุณหมอเลยดูดิ
อืม
อ้าดีๆ เอาลิ้นออกมา
เออ
โอ้ยจะเอาลิ้นออกมา เอาลิ้นไว้ทางใต้
เออ
เออคอเลามันเป็นหนองจะกินยาแก้อักเสบชุดหนึ่ง
พี่กวาง
แก้อักเสบแล้วก็แก้ลำคอ
มัน มันต่อมทอนซิลเนาะ ต่อมทอนซิลอักเสบ
เออ เลาบ่มีทอนซิลแต่ว่าผนังคอน่ะเป็นหนอง
อ๋อ
เกิดการอักเสบอืม
ข้อยข้อยก็เป็นดู๋คือกัน แต่กี้ก็เป็น
เกิดการอักเสบหนึ่ง มันจะมีอาการข้างเคียง
อืม
เอ้า
เพลีย
พี่ชายก็เป็นตรวจให้เลาแหน่
เออ เพลียเหมือนเราจะเป็นไข้ แต่ว่าไม่เป็นเจ็บเนี่ยเจ็บตัว
ตรวจให้เลาแหน่เลาเลาก็เป็นคือกัน
บ่ก็เป็นคือเจ้านั่นล่ะ
ต้อง เดี๋ยวหมอจะตรวจอีกหม้องหนึ่ง เราสิรู้เลยว่าเรา
บ่เกี่ยวกับคอเลย
ทรงมีแรงหรือบ่มีแรง
เออ
บ่เกี่ยวกับคอ
เอ้า มันไปเส้นเอ็นนำเคียงนำไก่มันคือกันไปเบิด
มันไปหากันติ
เออ
ตรวจหม้องใด
ตั้งแต่เหยียบหนามอยู่ตีนยังเอออยู่ปากพู้นเดะ
เออ
อืม
ผีมันเอ๋อบ่ได้เนาะ ก็ต้องเอ๋อใส่ปากตั่ว
มึง
เชื่อโลดหมอเพิ่นเรียนมา
สิตรวจหม้องใดมันหนาว
บ่หนาวดอก คันหำหดนี่แสดงว่า อั่น อั่นบ่เป็นหยังบ่ไข้บ่ป่วย
มันก็หดเด้อ
เออ หดบ่
บ่ ทรงเจ็บทรงป่วยอยู่
แสดง ป่วย
มันไข้
หำบ่หด
หำหด
โอ้ หำหดป่วย
โอ้ หำหดนั่นบ่ป่วย
แน่เอาจั่ง
แน่
หำ
ใดแท้ บัดนี้
หำยานนั่นป่วยตั่วนี่
ป่วย
โอ๊ย
หำเลาบ่หด
อยู่ นั่นเห็นบ่
เอ้า มันยานนี่นั่นคุณจำลอง
มันเป็นญ้อนกางเกงในบ่
มันเป็นญ้อนกางเกงในจักหน่อยสิใส่ลงหำเดะนี่
เห็นบ่
อืม ห่มไว้นะคะ โอ้ อุ่นไหมคะ อุ่นไหมคะ อืม
คุณหมอเพิ่นบริการดีเนาะ โรงบาลนี้เนาะ
บริการดีโรงบาลนี่
มีฮอดกอดคนไข้แหม
เอ
เอ้า
อ เพราะว่าคุณหมอนี่ขาดความอบอุ่น
โรงบาล โอ้ คุณหมอเป็นคนขาดความอบอุ่น
คุณหมอเป็นคนขาดความอบอุ่น คุณหมอต้องหาความอบอุ่น
อ๋อ ก็เลยหากอดความอุ่นจากคนไข้
ค่ะ แม่น กอดไปกอดมาอ้าวเจ้าก็ติดเชื้อจากคนไข้
คุณหมอขาดความอุ่นเดี๋ยว
ตอน
อ่าจำลอง
คุณหมอโรงบาลนี่เป็นตาอยู่บ่โดนแท้
เดี๋ยวจำลองดังไฟให้เด้อ มื้อแลงคุณหมอโดดเข้าไฟเลยเด้อ
อืม อ๋อ คุณหมอเพิ่นขาดความอบอุ่น
อืมโอ้นอนสิ นอนลงดี
โอ้ นั่นสิ
ๆ
อิหยังเกาะ
นอนลง เออ ขาก่ายขึ้นมา
โอ้ คนไข้เป็นตายืนบ่ คนไข้โรงบาลนี่
ยืนเหรอเนาะ
เออ เอา
ห่มผ้าห่ม
เฮ็ดคักแท้คุณหมอ
ห่มผ้าห่ม
แพร
เออ
อัน คนไปเอาฝ้ายมาหรือยังเนี่ย
อ้าว
เอามาทำไม?
ฮะ ฝ้ายนี่ ยาดีวิเศษนะ
อ๋อ ยาดีเหรอ?
เป็นอิหยัง
เออ โรคไตก็หายเบาหวานก็เซา
เออ เออ
มะเร็งก็เซา ไม่มีเป็นอีกเลย หาย
หาย
หายขาด
หายจากโรคนี้ไปโดยปริยาย
ตั๋วกูตายตั่วนี้
ไม่ตาย ฝ้ายน่ะเป็นยาดีวิเศษ จื่อไว้
จื่อไว้ คลิป อ้ายบ่ทันได้เฮ็ดหลุดจักเทื่อ
คุณจำลองคะ
บ่บ่มี เดี๋ยวสิซื้อมาให้อยู่
เราก็มาจอดนี่เลยบ่วะ
ได้ ๆ
คุณหมอดูหัวใจหน่อยนะคะ
ก็มานี่ อือ เอ
หมอเนี่ยเด็กที่เอาไป
หมอดูหัวใจหน่อยนะคะ
อันนั้นมันหัวนมคุณหมอ
อ้าว หัวใจทำไมเป็นเม็ดเป็นติ่งอย่างงี้
อันนั้นมันหัวนม
มัน
อ้าว ทำไมหัวนมหัวใจถึงตั้งชูชันแบบนี้
อิหยังอีก
มันหนาวเนาะ
ไปบายหัวนมเขาเขาเสียวมันหนาว
อือ อุ๊ย
อิหยังอีก โอ
ดูขาก่อน
้
คุณหมอออน
ขาแตกว่ายังไงครับหมอ
ไปเอาน้ำหนึ่งถ้วย
เออ
ใส่ชามกะละมังมา
ตรวจอีกเบิ่งก่อนนะ
ตรวจแล้ว
อุ๊ย หน้าทั่งดังคม
เอาเป็นหยัง
คำมึงม่มค่อยทอนิ้วก้อย
เออ
เออ
เว้าได้เด้อ
อืม
สากคุณหมอ
อัน อันนี้
จับถึงอีหลีบ่สัก
เอาน้ำบ่ บ่เคยถูกจักเที่ยบ่ถูกจักมื้อ
อย่าว่า
อีหลีบ่ถูกจักมื้อ
เอ้าลำนวนเว้าถูกบ่
สาบาน สาบาน
เออก็แล้วเนาะ
เออ เอา
อยู่จั่งซี้แหมห่าลางมื้อแหมลางมื้อจั่ง
เออ เอา
เท่านี้
ซี้จั่งซี้จั่งซี้
เท่านี้
บ่ถูกแหม
เท่านี้
บ่ถูกจักเที่ย
สาบาน
เอาว่าเป็นถือกอยู่
โอ
สาบานข้าพ้เจ้า ข้าพเจ้า
เออ
อ้าว คือบ่เว้า
คือว่าเบา
คันสาบานก็ตายจนบ่ มาคือจำลอง
จับอีหลีได้มือได้ก็ได้
บ่ได้จับอีหลีดอก
มือใดมันจับอีหลี
บ่ได้จับอีหลี
บ่
นี่เขาเอิ้นว่าคนไข้จนจะป่วยแล้ว
อืม
อาการไม่ดี อาการไม่สู้ดีแล้วนะ ประมวลภาไว้เลย
คุณ
ก็สิป่วยคักปานนั้น
คุณลำดวน ไปบนพระไว้
ป่วย
จั่ง
เลย
ป่วยจนได้มนต์พระ
ซี้ ข้อยก็เป็นหมอคือกันล่ะ
หมอหยัง
หมอลำ
ลำปัวได้บ่
ได้ล่ะเนาะ
เอ้า
เดี๋ยวโทรเอิ้นแม่เมียงเบียร์ก่อน
อือ
เออ ไม่เวี่ยงเพชรดิฉัน
แม่เมียงเพชรไปไสบุตายแล้ว ถ้าจั่งซี้มื้อแลงนี่ข้อยสิเจ้าแอมเต้นอีหลี แล้วหมอจะมารักษาทั้งวันทั้งคืนเลย การรักษาของหมอนี่ ไม่ใช่แบบแผนปัจจุบันนะ
เดี๋ยวอั่น
ถ้า
ว่างยี่สิบห้ายี่สิบหกสิซื้อลังมาเปลี่ยนใหม่
ถ้าปัจจุบันนี่
ก็บอกอัน
เขาจะรักษาแค่
ใส่ถุงเอาของทะเล
บ่แม่อั่นชุดแหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันลังมันแตก
ของหมอนี่ยี่สิบแปดชั่วโมงเลยนะ
ฮะ
อืม
การรักษาน่ะ
จ้า
จะ
อืม
ทั้งวันทั้งคืน
เฮ็ดจั่งใดแหน่ เฮ็ดจั่งใดแหน่
ฮะ
เฮ็ดจั่งใดแหน่
เราต้องลูบไล้ตามเนื้อตามตัว ไซ้ซอกคอว่าขี้ไคลไหลหรือไม่ไหล
ให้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 ผู้ใดใส่ให้เธอหรือให้
หมอน่ะเป็นคนไซ้เนาะ
ใส่เออ
อืม
ต้องไซ้ซอก
หมอใช้ ใช้คนไข้
เออไซ้ซอกคอ
ใส่คนไข้
ซอกปาก ซอกลิ้น
เออ
โอ๊ย
โอ้
เราจะรู้เลยว่าตรงไหนร่อนไม่สะอาดไม่สะอาด
โอ้หัวเปลี่ยนเลย
เออ หมอเรียนมา หมอจบสูงกะด้อเนาะ
จบชั้นใด
ฮะ
จบชั้นใด
นั่นน่ะ
ชั้นสูงอยู่
สูงสูงชั้นใดเดี๋ยวนี้
ชั้นแปดพู้นแหล้ว
โอ้ยเรื่องสูงอยู่ซั่น
อืม ค่ะคุณจำลอง รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ
คือว่าไปติดอันนั้น
เดี๋ยว เมื่อแลงเนี่ย หมอจะมานอนเป็นเพื่อน เมื่อแลงหมอจะมาเฝ้าไข้นะคะ ตอนแลงหมอจะมาเฝ้าไข้
โอ๊ย
หมอก็บ่ย้านคนไข้ย้านแหน่เนาะ
นะคะ
หมอก็เป็นหมอยาน
โอ๊ย
โอ๊ย
คนไข้ขี้เดียด
เขาบ่ฉีดยาหมอเด้อ ผู้ใดฉีดยาหมอนั่นบอกเลย
เป็นหยัง
บอกหยัง
มันก็ฉี่แตกเขายังหา Pampers มาป่วนใส่ให้เนาะ
เออ
อืม
ถ้าอากาศยาน
ถ้าอาการ
ว่า
หมอมีครบทุกอย่างนะคะคุณจำลอง ไม่ว่าจะเป็นโถขี้
อะฮะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็น อ่า โถเยี่ยว
เออ
หมอมีอยู่แล้ว พูด พูดแรงอากาศมัน เมื่อ เมื่อแลงนี่มันอากาศหนาวนะ
คุณจำลองอาจจะขี้หยัด
ไม่ใช่ คุณจำลองอาจจะเยี่ยว
อ๋อ อาจจะ
เออ
อ๋อจะเหี่ยว
เยี่ยว
เยี่ยวแล้วไม่ใช่ธรรมดานะ
เหี่ยวแตก
เป็นจั่งใด
อา
ขี้คร้านลุกออกมาเยี่ยว
เยี่ยวในเต็นท์เหรอ?
เออ มันต้องเยี่ยวในเต็นท์
ยามหนาวหลายขี้คร้านเด้อแต่กี้อยู่เรือน
คร้านอีหลีแหล้ว
บาดนี้หมอมีกระบอกเยี่ยว หมอจะเอามาฉุบให้คุณจำลองแล้วก็จะปิดม่าน
เออ
สองคนดูคนอื่นดูไม่ได้มันอุจจาตา
เออ
ใช่ไหมคะ
เออ โอ
โอ๊ย
้ คือสิมัก มักบ่
ฮะ
มักบ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ชอบเลยนะไม่ได้ชอบคุณจำลอง
เออ เออ
โอ้เบิ่ง
แต่ว่า
เบิ่งว่า เบิ่งบ่ออกเลยเดะว่ามักหรือบ่มัก
เบิ่งบ่ออกเลยติ
ไม่ได้ชอบคุณจำลอง
เออ
ไม่ได้มักคุณจำลอง
อุ๊ย
อา
แต่ว่า
แต่ว่า
เจ้าตดบ่แม่
เออ
อุ๊ย ตดแล้วก็ย่างหนีก็มาสูน
อุ๊ย
ตดใส่ลงพอดี
แต่ว่า
ตดใส่กล้องข้อย
หมอน่ะมีความเสน่หาคุณจำลองเฉยๆ
เออมีความ
อ๋อมีความเสน่หา
ค่ะ
เสน่หา
แล้ว แล้วว่าคุณจำลองกับบักเมฆสิเอาว่าไผ
อ่า ถ้าให้เรียกตรวจนะคะ จะเรียกตรวจคุณจำลองค่ะ
อ้าว คือเลือกตัว
เพราะว่าคุณจำลองเป็นคนไข้ของหมอ
งั้นระหว่างคุณจำลองกับเอื้อยนี่สิตรวจไผ
ตรวจคุณจำลองมาเลยค่ะ
อ้าว
ยังไงก็คุณจำลองคุณ
จั่งใดก็คุณจำลองคือเก่า
คุณจำลองมาที่ 1 นะ คะ
Number one
Number one แม่นบ่
ค่ะ ไม่มีห้องพิเศษหมอก็จะออกเงินค่าห้องพิเศษให้ค่ะ เอาอยู่โรงพยาบาลไปสัก 2 เดือนนะ
เอาแล้วระหว่างคุณจำลองกับบักกะท้อนสิตรวจไผ
อุ๊ย ตรวจทั้ง 2 เลยค่ะ เข้าห้องพิเศษเดียวกันเลย
หมอคือเป็นตะเปียงเว้นแต่หนาหมอไหม
เอา
ไม่เตียงหรอก ไม่เตียง
ไม่เบี่ยงหรอกโอ้ถ้าอากาศ